และนี่คือ ห้า ธีมการลงทุนสุดปัง ที่ใครหวังกำไรงามๆในปีนี้ต้องมีติดพอร์ตไว้ หนึ่ง ธีมพลังงานสะอาด เนื่องด้วยเหตุผลจากรัฐบาลทั่วโลกที่ต่างตั้งเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับทำให้ความต้องการการใช้พลังงานทดแทนสูงขึ้น สอง ธีมยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นั่นเอง นี่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของการเติบโตเท่านั้นนะครับ เพราะว่ายอดขาย อี วี ยังโตไม่หยุดเลยครับ สาม เทคโนโลยีการเงินหรือว่า FinTech ครับ ยุคนี้สมัยนี้ Digital Payment ช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ สี่ วัสดุแห่งอนาคตหรือว่า Materials บรรจุภัณฑ์สีเขียวเพื่อความยั่งยืนใส่ใจสิ่งแวดล้อมสุดๆไปเลย ห้า สินทรัพย์ดิจิทัล การเริ่มต้นที่แท้จริงอาจเพิ่งเริ่มต้นก็ได้นะครับ เพราะว่าผลการสำรวจเนี่ยต่างบ่งชี้ว่านักลงทุนสถาบันยังให้ความสนใจการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่มากครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน InnovestX เพื่อเริ่มต้นธีมการลงทุนสุดปัง ที่คุณหวังคว้ากำไรงามๆในปีนี้กันเลยครับ